สาธุเนอผู้ข้าจิขออัญชลีน้อมกะยอกรถวายบาท ขอสามหน่วยแก้วก็กวมกุ้มกะเลื่อมงำ มิตรนัตนะแก้วอันประเสริฐทั้งสามผู้ข้าขอบูชา กว่าสิวังสิพองสิน
หลวงพ่อปะ พระศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตส้มโอหวาน หมวกจักสาน งานหัตถกรรม ถิ่นวัฒนธรรมไทยพวน ล้วนใส่ใจสิ่งแวดล้อมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หมู่บ้านสระมะเขือ เป็นหมู่บ้านที่มีพื้นฐานการพัฒนาตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง มีจุดเด่นในเรื่องของศิลปวัฒนธรรม ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ และสามารถเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่น มีคุณธรรม สมกับเป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง อาณาเขตทิศเหนือ ติดต่อกับหมู่ที่ 1 ตำบลคุรำพัน อำเภอศรีมโหสถ ทิศใต้ติดต่อกับหมู่ที่ 9 ตำบลโคกปีบ อำเภอศรีมโหสถ ทิศตะวันออกติดกับหมู่ที่ 6 ตำบลหัวว่า อำเภอศรีมหาโพธิ์ ทิศตะวันตกติดกับหมู่ที่ 2 ตำบลโคกปีบ อำเภอศรีมโหสถ บ้านสระมะเขือมีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 214 ครัวเรือน จำนวนประชากร 587 คน ชายจำนวน 286 หญิงจำนวน 301 คน นายธีระ ศรีมงคล ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านในปัจจุบัน ซึ่งเป็นผู้นำที่มีความรู้และมีทักษะในการเป็นผู้นำ มาถ่ายทอดและพัฒนาหมู่บ้าน จนได้รับการยอมรับจากประชาชนในหมู่บ้านอย่างกว้างขวาง รูปแบบการบริหารงานของหมู่ 1 บ้านสระมะเขือ มีการแบ่งคณะทำงานออกเป็น 6 ด้าน ซึ่งมีนายธีระ ศรีมงคล เป็นประธานคณะกรรมการหมู่บ้าน นายเดี่ยวทองขัด หัวหน้าด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย นายจรูญทุ่งศิลป์ เป็นหัวหน้าด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน นางสาวอมราพร ตันติวงศ์สุภา หัวหน้าส่งเสริมเศรษฐกิจ นางศศินันท์ วัฒนานุกูลพงศ์ หัวหน้าด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข นายสถาพรโพธิ หัวหน้าด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นางสาวรพรดาทุ่งศิลป์ หัวหน้างานธุรการและประชาสัมพันธ์ คณะกรรมการหมู่บ้านมีการประชุมอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้งในการลงมติสำหรับการพิจารณาโครงการ หรือกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์กับคนในหมู่บ้าน รวมทั้งติดตามประเมินผลการทำงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน
สถานที่ที่เราใช้ประชุมนะครับ ถ้าเป็นประชุมย่อย เราก็จะประชุมที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ถ้ามีการประชุมระดับกลางเราจะใช้สถานที่ประชุมที่โรงเรียนโดยการใช้หอประชุมของโรงเรียน แล้วหากมีการประชุม ระดับใหญ่นั่นก็คือการประชุมประชาคมนั้นเราจะใช้ บริเวณที่วัดทั้งสองวัดนะครับตามความเหมาะสม
หมู่บ้านสมะเขือของเรามีการบริหารจัดการงานธุรการเอกสาร อย่างเป็นระบบเพื่อง่ายต่อการเข้าถึงฐานข้อมูลค่ะ เรามีสถานที่ในการจัดเก็บเอกสารที่เป็นมาตรฐานมั่นคงและแข็งแรง มีแผนผังทำเนียบของคณะกรรมการหมู่บ้านอย่างชัดเจนบ้านสมะเขือของเรามีช่องทางการประชาสัมพันธ์ 4 ช่องทางได้แก่ 1. หอกระจายข่าว 2. รายหมู่บ้าน 3. Facebook 4. YouTube ช่องฮักนะสมะเขือค่ะ
ในการปฏิบัติหน้าที่ มีการประนีประนอมข้อพิพาท โดยสามารถยุติเรื่องได้ไม่น้อยกว่าร้อยละ
ร้อย
มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชน จัดเวรยามรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยของหมู่บ้าน โดยจัดชุดตรวจออกปฏิบัติหน้าที่และเฝ้าระวังจุดเสี่ยง บนท้องถนน ตั้งจุดสกัด เพื่อเป็นการเฝ้าระวังจุดเสี่ยง ในการลดอุบัติเหตุและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงเทศกาล นอกจากนี้ยังได้เข้าร่วมโครงการที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามยาเสพติดกับภาครัฐ เช่น โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ และโครงการหมู่บ้านสีขาวปลอดยาเสพติด มีนโยบายส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้าน มีความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการป้องกันปราบปราม และบำบัดผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด จัดกิจกรรมเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด และอบายมุขแก่ประชาชน เยาวชน หรือกลุ่มเสี่ยงในหมู่บ้านปีละ3ครั้ง เช่น กิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก และกิจกรรมบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับโทษภัยของยาเสพติดและอบายมุข นอกจากนั้นยังมีการจัดเตรียมแผนสำหรับการป้องกันและบรรเทาเหตุฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติ โดยได้รับความอนุเคราะห์และความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอก การให้ความรู้ในการป้องกันเหตุฉุกเฉินภายในหมู่บ้าน เช่น การฝึกซ้อมดับเพลิง และการให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันบรรเทาเหตุฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ ด้านการพัฒนา หมู่บ้านมีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านที่ผ่านการมีส่วนร่วมระหว่างภาคประชาชน ส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เอกชน ให้สอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐ ซึ่งคณะกรรมการหมู่บ้านได้ดำเนินการจัดทำฐานข้อมูลของหมู่บ้าน เพื่อการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน จัดเก็บและจัดทำข้อมูลพื้นฐานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ เปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นและเข้าถึงข้อมูลผ่านในรูปแบบเอกสาร หรือข้อมูลทางออนไลน์ นอกจากนั้นยังมีการประเมินศักยภาพของหมู่บ้านหรือว่า SWOT มีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านส่งประธานกบต.ภายในเดือนกุมภาพันธ์ มีการปรับปรุงและทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นประจำทุกปี ซึ่งมีการประสานจัดทำโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ของการพัฒนาหมู่บ้านกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่เสมอ ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจ คณะกรรมการหมู่บ้านมีนโยบายที่ส่งเสริมเศรษฐกิจภายในหมู่บ้าน ให้ประชาชนมีชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดี มีความมั่นคงทางด้านการเงิน รู้จักประหยัดอดออม โดยสนับสนุนให้มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน และรวบรวมกลุ่ม ด้วยการนำผลผลิตภายในหมู่บ้านมาแปรรูปให้มีมูลค่าเพิ่มเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายในครัวเรือน อีกทั้งยังส่งเสริมผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุในหมู่บ้านให้เข้าถึงสวัสดิการของกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน ซึ่งบ้านสระมะเขือได้ยึดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ ภายในหมู่บ้านโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการดำเนินกิจกรรมตามโครงการพระราชดำริอื่นๆ ปีละ2 ครั้ง ซึ่งได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหาร และโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา อีกทั้งยังมีการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายในหมู่บ้าน อย่างน้อยปีละ1 ครั้ง ซึ่งประชาชนในหมู่บ้านสามารถนำผลผลิตหรือผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนมาจำหน่ายสอยได้
บ้านสระมะเขือของเรามีแหล่งเงินทุนอยู่ 4 กองทุน 1. กองทุนหมู่บ้าน 2. กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต 3. กขคจ 4. กองทุนกลางหมู่บ้าน ผลกำไรของกองทุนเรานำมาใช้ในการบริหารการจัดการด้านสาธารณประโยชน์ในหมู่บ้าน เช่น สนับสนุนกิจกรรมของหมู่บ้าน โรงเรียน วัด ตามหลักบวร
ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข หมู่บ้านสระมะเขือจะอยู่กันเป็นกลุ่มบ้านหรือคุ้ม มีตรอกหรือซอยที่เชื่อมถึงกันทั้งหมด สภาพแวดล้อมส่วนใหญ่จะปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ มีการแบ่งโซนพื้นที่ระหว่างที่อยู่อาศัยกับพื้นที่ไร่นาและสวนออกจากกันอย่างชัดเจน
หมู่บ้านของเราจะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม มีระเบียบถูกสุขลักษณะ มีการส่งเสริมให้ความรู้ในการคัดแยกขยะ และของเสียในหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน มีการรณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลายทุกศุกร์และออกเยี่ยมผู้สูงอายุอาทิตย์ละ2 ครั้ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้สูงอายุ
ด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม คณะกรรมการหมู่บ้านและประชาชนภายในหมู่บ้าน ให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนด้วยการส่งเสริมและสนับสนุน ให้มีการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ สภาเด็กและเยาวชน กิจกรรมที่ให้เด็กเข้ามามีส่วนร่วมกับวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ยังสนับสนุนการจัดกิจกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมเป็นประจำทุกปี ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ด้วยพลังสามบวร บ้าน วัด โรงเรียน หรือส่วนราชการ บ้านสระมะเขือมีการส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมระหว่างหมู่บ้านและโรงเรียน เพื่อเป็นการสร้างคุณค่าและความภาคภูมิใจให้กับเด็กและเยาวชนอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง มีการถ่ายทอดและปลูกฝังวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ดีงามให้กับเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ ให้เกิดความภาคภูมิใจในหมู่บ้านของตน สร้างค่านิยมและความตระหนักถึงการมีจิตสาธารณะในหมู่บ้าน โดยการเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้าน วัด โรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมทางศาสนาอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านได้ใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการขัดเกลาจิตใจของตนเองให้มีความสุข จัดกิจกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมเป็นประจำทุกปี ซึ่งแสดงถึงพลังความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของประชาชนในหมู่บ้านที่ได้เผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น สู่สายตาของประชาชนทั่วไป รวมถึงแสดงอัตลักษณ์ของหมู่บ้านให้เป็นที่ประจักษ์ ด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้านกับการทำงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน หมู่บ้านสระมะเขือได้จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำเสนอแนวทางการพัฒนาแก้ไขปัญหาหมู่บ้าน โดยมีบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกจากประชาชนในหมู่บ้านจากทุกกลุ่ม เช่น ผู้แทนคุ้มบ้าน กลุ่มอาชีพ กลุ่มผู้แทน กลุ่มกิจกรรม เป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน มาร่วมลงมติพิจารณากิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาหมู่บ้าน และเป็นประโยชน์กับคนในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นการแสดงถึงความเป็นประชาธิปไตยในหมู่บ้านสระมะเขือ ในวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ หมู่บ้านสระมะเขือได้จัดกิจกรรมในการพัฒนาหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในหมู่บ้านได้เข้าร่วมกิจกรรม เช่น การจัดกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ วันเฉลิมพระชนมพรรษา ซึ่งแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ประชาชนในหมู่บ้านสระมะเขือ ร่วมทำกิจกรรมตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน ในการส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่และความปลอดภัยของคนในหมู่บ้านให้ดีขึ้น เช่น การพัฒนาหมู่บ้าน การแก้ไขปัญหาภัยแล้งด้วยการผันน้ำจากลำน้ำสู่สระน้ำประปาของหมู่บ้าน โครงการขุดลอกคูคลอง ท่าเรือบ้านสระมะเขือ ที่มีวัชพืชปกคลุม ด้านสังคม มีการสร้างกฎกติกา และเงื่อนไขเพื่อประนีประนอมข้อพิพาท ส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้าน ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการป้องกันปราบปราม บำบัดผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีการพัฒนาแหล่งน้ำที่เป็นเส้นเลือดที่สำคัญในการเกษตร แก้ปัญหาภัยแล้งโดยการผันน้ำจากลำน้ำสู่ประปาของหมู่บ้าน มีการจัดเวทีเสวนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคีในหมู่บ้าน การบริหารจัดการ เฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา หมู่บ้านสระมะเขือเข้าร่วมโครงการเอาเข็มมาหาแขน เพื่อเป็นการเข้าถึงประชาชนที่ไม่สะดวกในการเดินทางมารับวัคซีน ณ โรงพยาบาลหรือจุดบริการวัคซีน อสม.ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านได้มีการประชาสัมพันธ์ สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนในหมู่บ้าน และคัดกรองบุคคลภายนอกที่กลับมาจากภูมิลำเนาของตนเอง โดยการกักตัวให้ครบตามวันที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด คณะกรรมการหมู่บ้านร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกองทุนสวัสดิการชุมชน ได้ลงพื้นที่ในการดำเนินการแจกถุงยังชีพ แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบ นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลให้ความอนุเคราะห์ ฉีดพ่นฆ่าเชื้อโรคโดยรอบพื้นที่เสี่ยง และสถานศึกษา ในส่วนของกิจกรรมทางพระพุทธศาสนานั้น ได้มีการให้ข้อมูลและสร้างความเข้าใจในการจัดงานอุปสมบท หรืองานพิธีอื่นให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามมาตรการ การขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล หมู่บ้านสระมะเขือได้เข้าร่วมและจัดกิจกรรมเทิดทูนสถาบันหลักของประเทศ ให้มีการดำเนินโครงการจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกับส่วนราชการ โรงเรียน และกองทัพบก เพื่อเป็นการสืบสานรักษาต่อยอด ตามปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลปัจจุบัน ที่ทรงห่วงใย และคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญ ซึ่งจากการปฏิบัติงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน ร่วมกับส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยตลอดช่วงเทศกาล โดยจัดตั้งจุดสกัดเพื่อเป็นการเฝ้าจุดเสี่ยง ในการลดอุบัติเหตุ และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่สัญจรผ่านบริเวณหมู่บ้าน ซึ่งประชาชนบ้านสระมะเขือได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทำให้สามารถลดอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงเทศกาลต่างๆ มากถึงร้อยละ 100 เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โรงเรียนวัดสระมะเขือ ได้ดำเนินการโครงการโรงเรียนปลอดขยะ และส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และชุมชน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการลด การแยกขยะ และการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ โดยได้รับความร่วมมือจากคนในหมู่บ้านในการให้คำแนะนำ จนทำให้โรงเรียนสระมะเขือได้รับรางวัลยอดเยี่ยม จากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดปราจีนบุรี และได้รับรางวัลระดับดี จากกรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อมภาคที่ 7